สวัสดีครับผม ครับ กินมาม่ากันมื้อนี้พี่น้อง นูดเดิลกะหรี่ มาม่าผงกะหรี่เครื่องเทศนะครับ <laughs> เมนูเดิมอีกแล้วพี่น้อง เบื่อกับข้าวโรงอาหารนะครับ บ่หยังดอก อาหารเดิมๆ ซ้ำๆ ซากๆ พี่น้อง อยากกินแบบซดน้ำร้อนๆ เบิ่งนะพี่น้อง นะครับ ออกไปข้างนอกก็ขี้คร้านไปนะครับ ช่วงนี้อากาศมันร้อนพี่น้อง คร้านไป โดนๆ สิออกไปเทื่อนึงนะครับ ได้กินมาม่านะครับผม มีขนมอยู่พี่น้อง ขนมช็อกโกแลตฮองท้องไป กินพอได้นอนพี่น้อง มื้อเฮ็ดงานนะครับผม นะครับ กินมาม่านำกันพี่น้อง ซื้อมาสอง แต่ว่ากินอันเดียวพอแล้วพี่น้อง อันนี้รสชิคเก้นเนาะ นูดเดิลชิคเก้น จากของประเทศใดก็บ่รู้ละ น่าจะเป็นของอยู่นี่ละพี่น้องนะครับ หรือมาจากอินเดีย ส่วนมากมาจากอินเดียกับอินโดนีเซียนะครับ ถ้าเป็นรสผงกะหรี่นะครับผม มีแครอทแห้ง มีผักอย่างต่างๆ นะครับ น่าจะเป็นอาหารมังสวิรัตินะครับ แล้วก็ขาดไม่ได้คือผงกะหรี่พี่น้อง แต่ว่าแซ่บเด้อผงกะหรี่นี่ เผ็ดแซ่บนะครับ บ่ฉิวนะครับ มีกลิ่นเครื่องเทศอยู่นิดๆ นะครับ เรียบร้อย อีซี่ อีซี่ ว่าสิออกไปกินร้านอยู่ในหอพัก โอ้ เขาจัดคอนเสิร์ต จัดอิหยังบ่รู้ คนเต็ม <laughs> เลยย่างไปซื้อข้างนอก ข้างนอกก็บ่มีหยังนะครับ มีมาม่า เลยกินมาม่า กินโรงอาหารก็เบื่ออาหารนะครับ มื้อนี้น่าจะเป็นแกงไก่ คงกินนำบ่ได้ดอก แกงเขียวหวานไก่ใส่พริกหยวก ไก่แบบสุกแหน่บ่สุกแหน่ โอ้ พี่น้อง <laughs> จำเป็นอีหลียังกินลงนะครับ หิวคักอีหลียังกินได้ครับ มาม่านำกันพี่น้อง ฮองท้อง กินแล้วก็นอน กินหยังมากมายนะครับ โอ้ ฮ้อนคักแต่ว่า ฮ้อนโดนนี่ กล่องแบบนี้ แซ่บอยู่เนาะ เส้นนุ่ม รสชาติได้ครับ แต่ของประเทศหยังนำรส กล้องหน้าโทรศัพท์มันกลับข้าง หั่นลวกลิ้น เป็นเมนูมังสวิรัติเนาะ เมนูมังสวิรัติ ครับ